สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงการดูดวงชะตา และวิธีรับมือของคนที่เกิดปีชงในปีนี้กันครับ แต่ก่อนจะไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และพิมพ์ สาธุ เพื่อเป็นการตั้งจิต เปิดดวง เปิดทางให้พลังดีคุ้มครองชีวิตกันก่อนนะครับ ปีนี้เป็นปีที่พลังดวงดาวเคลื่อนไหวแรง โดยเฉพาะผู้ที่ตกอยู่ในเกณฑ์ปีชง อิทธิพลของดวงดาว การเปลี่ยนแปลงของชะตา และแรงกรรมเก่าที่ถูกกระตุ้น อาจทำให้หลายคนรู้สึกว่าชีวิตไม่เหมือนเดิม เหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นง่าย อารมณ์แปรปรวน การเงิน การงาน และความสัมพันธ์มีจังหวะสะดุด แต่ขอให้รู้ไว้ว่า ปีชงไม่ใช่ปีแห่งความพัง หากรู้เท่าทันและรับมือให้ถูกทาง ปีชงสามารถกลายเป็นปีแห่งการปลดหนี้กรรม เปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโอกาสได้ ดวงปีนี้สอนให้คนปีชง ช้าลงแต่มั่นคงขึ้น สิ่งใดที่เร่งรีบเกินไปมีโอกาสพลาดสูง สิ่งใดที่ทำด้วยสติ ด้วยความระมัดระวังจะผ่านพ้นไปได้อย่างปลอดภัย พลังขลังของปีนี้ไม่ได้มาเพื่อทำร้าย แต่มาเพื่อทดสอบใจ ทดสอบสติ และปลุกให้เราแก้ไขสิ่งที่ค้างคาในดวงชะตากัน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวต่อจากนี้ไม่ใช่แค่คำทำนาย แต่คือแนวทาง วิธีรับมือ และการตั้งหลักให้ดวงไม่ตกหนัก เปลี่ยนแรงชงให้เบาลง เปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นบทเรียน เปลี่ยนวิกฤตให้กลายเป็นทางรอด มาดูกันว่าในปีนี้ดวงดาวจะนำพาอะไรมาให้กับคุณ และคุณควรรับมืออย่างไร เพื่อให้ผ่านปีชงนี้ไปได้อย่างเข้มแข็ง ปลอดภัย และมีพลังมากกว่าเดิมครับ หมอดูหลายสำนักเตือนดวงชะตาของคนที่เกิดปีชงในปีนี้ว่า เป็นช่วงเวลาที่พลังดวงดาวปะทะแรง กรรมเก่าและเคราะห์เก่าถูกกระตุ้นให้แสดงผลอย่างชัดเจน ชีวิตอาจเจอเหตุไม่คาดฝัน เรื่องเล็กอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ ความผิดพลาดเกิดขึ้นง่ายกว่าปกติ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน สุขภาพ และความสัมพันธ์ หลายคนจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างมาพร้อมกัน จังหวะชีวิตสะดุด เหนื่อยกายเหนื่อยใจ โดยไม่รู้สาเหตุ ดวงปีชงมักนำพาความผันผวน ความไม่แน่นอน และการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน การตัดสินใจที่ผิดเพียงครั้งเดียวอาจส่งผลยาว ความใจร้อน ความประมาท หรือการเชื่อใจคนผิด มีโอกาสทำให้เกิดความเสียหายทั้งชื่อเสียงและทรัพย์สิน บางรายมีเกณฑ์เสียเงินแบบไม่ควรเสีย เจ็บป่วยเล็กน้อยแต่ลุกลาม หรือมีปัญหากับคนใกล้ตัวโดยไม่ตั้งใจ พลังของปีชงยังส่งผลต่อสภาพจิตใจ ทำให้อารมณ์แปรปรวน คิดมาก นอนไม่หลับ รู้สึกกดดัน และเหนื่อยล้าโดยไม่รู้ตัว หากขาดสติหรือปล่อยใจไหลไปตามอารมณ์ จะยิ่งดึงพลังลบเข้าหาตัวเองมากขึ้น หมอดูหลายท่านจึงย้ำว่า ปีชงไม่ควรมองข้าม เพราะหากไม่รู้เท่าทัน ไม่ระวัง และไม่เตรียมรับมือ เคราะห์เล็กอาจกลายเป็นเคราะห์ใหญ่ได้ง่ายมาก อย่างไรก็ตาม คำเตือนเหล่านี้ไม่ได้มีไว้เพื่อสร้างความกลัว แต่เพื่อให้ตั้งสติ รู้เท่าทัน และเตรียมใจรับมือ เพราะปีชงไม่ใช่ปีแห่งความพินาศ หากเข้าใจและเดินให้ถูกทาง ปีชงสามารถกลายเป็นปีแห่งการเรียนรู้ การปลดกรรม และการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้เช่นกัน สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนที่ชงตรงร้อยเปอร์เซ็นต์คือคนที่เกิดปีชวดหรือหนู ซึ่งถือว่าเป็นการชงแบบเต็มรูปแบบ พลังดวงชะตาปะทะกันแรงที่สุด กลุ่มนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในทุกเรื่อง โดยเฉพาะการตัดสินใจสำคัญ การลงทุน การเปลี่ยนงาน การเดินทางไกล และเรื่องสุขภาพ มีโอกาสเกิดเหตุไม่คาดฝัน ความผิดพลาดจากความรีบเร่ง หรือปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งที่เคยราบรื่นอาจสะดุดง่าย ความสัมพันธ์กับคนรอบตัวมีโอกาสเกิดความเข้าใจผิด หรือมีปากเสียงจากเรื่องเล็กๆ ที่บานปลาย ในด้านการเงิน คนปีชวดปีนี้มีเกณฑ์เงินรั่ว รายจ่ายจุกจิก เงินหาย เงินเสียเพราะความประมาท หรือการช่วยเหลือผู้อื่นเกินกำลัง บางคนอาจถูกหลอก ถูกโกง หรือเสียเงินเพราะเอกสาร สัญญา หรือการตัดสินใจที่ไม่รอบคอบ ด้านการงานอาจรู้สึกอึดอัด เหนื่อยมากแต่ผลตอบแทนไม่คุ้มค่า เจอแรงกดดันจากหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน หรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างกระทันหัน
นอกจากปีชงตรงแล้ว ยังมีปีที่เรียกว่า ชงร่วม หรือชงทางอ้อม ซึ่งแม้จะไม่รุนแรงเท่าปีชงตรง แต่ก็ยังได้รับอิทธิพลจากดวงดาวทำให้ชีวิตไม่ราบรื่นเท่าที่ควร กลุ่มนี้ประกอบด้วย คนที่เกิดปีเถาะ กระต่าย ปีระกา ไก่ และปีมะโรง มังกร คนเกิดปีเถาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดวงชะตาจะได้รับแรงกระทบในเรื่องอารมณ์และความสัมพันธ์เป็นหลัก มีเกณฑ์คิดมาก เครียดง่าย เหนื่อยใจจากเรื่องคนใกล้ตัว ความรักอาจมีระยะห่าง ความไม่เข้าใจ หรือการเปลี่ยนแปลงที่ไม่ได้เตรียมใจไว้ การงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่ ความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น หรือเจอสถานการณ์ที่ต้องปรับตัวตลอดเวลา หากใจไม่นิ่ง อาจตัดสินใจพลาดได้ง่าย ด้านการเงินของคนปีเถาะแม้จะไม่ถึงขั้นวิกฤต แต่มีแนวโน้มเงินเข้าออกเร็ว เก็บเงินยาก มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว สุขภาพ หรือการเดินทาง ต้องวางแผนการใช้เงินให้รัดกุม หลีกเลี่ยงการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงในช่วงนี้ คนที่เกิดปีระกาในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเก้า จะได้รับผลกระทบด้านชื่อเสียง คำพูด และความขัดแย้ง มีโอกาสเกิดปัญหาจากการสื่อสาร การเข้าใจผิด หรือคำพูดที่ไม่ตั้งใจ แต่ส่งผลกระทบใหญ่ บางคนอาจถูกใส่ร้าย ถูกนินทา หรือถูกตำหนิจากเรื่องที่ไม่ได้ก่อ การงานต้องระวังเรื่องเอกสาร ข้อตกลง และกฎหมายเป็นพิเศษ ด้านการเงินของปีระกา มีเกณฑ์เสียเงินเพราะความจำเป็น หรือเหตุที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่น ค่าซ่อมแซม ค่ารักษา หรือค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน จึงควรสำรองเงินสด และหลีกเลี่ยงการค้ำประกัน หรือให้ใครยืมเงินในช่วงนี้ ส่วนคนที่เกิดปีมะโรง ดวงปีนี้จะถูกทดสอบในเรื่องความมั่นคงและความอดทน ชีวิตอาจรู้สึกเหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ในบางเรื่อง การงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลง โครงสร้างองค์กรเปลี่ยน หรือบทบาทหน้าที่ไม่เหมือนเดิม บางคนอาจรู้สึกไม่มั่นคง เหมือนยืนอยู่บนทางแยก ต้องเลือกทางใดทางหนึ่ง ซึ่งหากเลือกด้วยอารมณ์ อาจส่งผลระยะยาว การเงินของปีมะโรงไม่ได้แย่ แต่จะได้มาแบบเหนื่อย ต้องแลกกับความพยายามสูง รายรับไม่คงที่ มีขึ้นมีลง หากวางแผนดีและไม่ใจร้อน ยังสามารถประคองตัวผ่านปีนี้ไปได้ โดยภาพรวม คนที่อยู่ในกลุ่มปีชงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ สิ่งสำคัญที่สุดคือ สติ และการไม่ประมาท หลีกเลี่ยงการตัดสินใจใหญ่ในช่วงที่อารมณ์ไม่นิ่ง ไม่ควรเสี่ยงเกินจำเป็น และควรฟังคำเตือนจากผู้มีประสบการณ์รอบตัว การเสริมดวงเป็นอีกหนึ่งวิธีสำคัญในการลดแรงชง ไม่ว่าจะเป็นการทำบุญ สะเดาะเคราะห์ ไหว้เทพเจ้า หรือสวดมนต์อุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ล้วนช่วยปรับพลังดวงชะตาให้เบาลงได้ การทำบุญเกี่ยวกับชีวิต เช่น ปล่อยปลา ไถ่ชีวิตสัตว์ บริจาคเลือด หรือช่วยเหลือผู้ป่วย จะช่วยลดเคราะห์และเสริมพลังบวกให้กับชีวิตได้มาก นอกจากนี้การดูแลสุขภาพทั้งกายและใจ เป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้าม ปีชงมักทำให้ร่างกายอ่อนล้า เจ็บป่วยง่าย หากพักผ่อนไม่เพียงพอหรือเครียดสะสม อาการเล็กน้อยอาจลุกลามได้ การออกกำลังกายเบาๆ ทำสมาธิ และจัดสมดุลชีวิต จะช่วยให้ผ่านปีนี้ไปได้อย่างแข็งแรง สุดท้ายนี้ขอให้คนที่เกิดปีชงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่ากลัวจนเกินไป เพราะปีชงไม่ใช่ปีแห่งความสิ้นหวัง แต่เป็นปีแห่งการทดสอบ หากผ่านไปได้ด้วยสติ ปัญญา และความอดทน ดวงชะตาจะเข้มแข็งขึ้น ชีวิตจะเติบโต และหลังพายุผ่านไป มักจะมีแสงสว่างรออยู่เสมอ ขอให้ทุกคนตั้งรับให้ดี ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท แล้วคุณจะพบว่า ปีชงก็สามารถเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่มีคุณค่าได้เช่นกัน วิธีแก้ปีชงเป็นเรื่องที่หลายคนให้ความสำคัญ เพราะปีชงตามความเชื่อทางโหราศาสตร์จีนและสายมูไทย ถือเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาปะทะกับพลังของปี ทำให้ชีวิตมีความผันผวน เกิดอุปสรรค เหตุไม่คาดฝัน หรือความไม่ราบรื่นในหลายด้าน แต่สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจก่อนคือ ปีชงไม่ใช่คำสาปและไม่ใช่ปีแห่งความพินาศ แต่หากเป็นปีแห่งการเตือนสติให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้น และเป็นโอกาสในการแก้กรรม ปรับดวง และเสริมพลังชีวิตให้แข็งแกร่งกว่าเดิม การแก้ปีชงที่ถูกต้องไม่ใช่เพียงการไปไหว้หรือทำพิธีตามความเชื่อเท่านั้น แต่ควรเป็นการแก้ทั้งในระดับพลังดวง ระดับการกระทำ และระดับจิตใจควบคู่กันไป เพราะดวงชะตาไม่ได้ถูกกำหนดด้วยฟ้าอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับการกระทำ ความคิด และการใช้ชีวิตของเราเองด้วย วิธีแรกและถือเป็นพื้นฐานของการแก้ปีชงคือ การตั้งสติ คนที่อยู่ในปีชงมักเจอเหตุการณ์ที่มากระทบใจ ทำให้หงุดหงิด เครียด ใจร้อน หรือเผลอตัดสินใจผิดพลาดได้ง่าย การมีสติจะช่วยลดความรุนแรงของเคราะห์ได้มาก เรื่องเดียวกัน หากคนมีสติ ผลลัพธ์จะเบากว่าคนที่ปล่อยให้อารมณ์นำทาง ดังนั้น ปีชงควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจด้วยอารมณ์ ไม่ควรเร่งรีบ ไม่ควรเสี่ยงเกินจำเป็น และควรคิดให้รอบด้านก่อนลงมือทำทุกเรื่อง การทำบุญสะเดาะเคราะห์เป็นอีกหนึ่งวิธีที่นิยมและได้ผลในเชิงพลังดวง การทำบุญไม่ได้หมายถึงการให้เงินอย่างเดียว แต่หมายถึงการสร้างพลังดีให้ชีวิต การทำบุญด้วยเจตนาบริสุทธิ์ เช่น การถวายสังฆทาน การบริจาคเพื่อผู้ป่วย ผู้ยากไร้ การช่วยเหลือสัตว์ การให้ทานโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน จะช่วยลดแรงกรรมเก่า และเสริมพลังบุญใหม่เข้ามาในชีวิต ยิ่งทำบุญสม่ำเสมอ ดวงจะยิ่งเบาลง การอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการแก้ปีชง เพราะปีชงมักเป็นช่วงที่กรรมเก่าถูกกระตุ้นให้แสดงผล การสวดมนต์ อธิษฐาน และอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยใจจริง จะช่วยคลี่คลายแรงผูกพัน ลดความติดขัด และทำให้ปัญหาที่ควรหนัก กลายเป็นเบา หรือคลี่คลายได้เร็วกว่าปกติ การไหว้เทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่หลายคนใช้ในการแก้ปีชง โดยเฉพาะการไหว้เทพเจ้าไถสุยเอียะ ซึ่งถือเป็นเทพคุ้มครองดวงชะตาในแต่ละปี การไปไหว้ขอพร ขอให้ท่านช่วยคุ้มครอง ลดเคราะห์ และเปิดทางให้ชีวิตราบรื่น จะช่วยเสริมพลังใจและพลังดวงได้อย่างมาก แต่สิ่งสำคัญคือ ต้องทำด้วยความเคารพและศรัทธาที่แท้จริง ไม่ใช่ทำเพราะกลัวเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นอกจากการแก้ในเชิงพิธีกรรมแล้ว การแก้ปีชงด้วยการปรับพฤติกรรมก็สำคัญไม่แพ้กัน ปีชงเป็นปีที่ไม่ควรประมาท การขับรถควรมีสติ ไม่ใจร้อน การทำงานควรตรวจสอบเอกสารให้รอบคอบ การใช้เงินควรวางแผนให้ดี หลีกเลี่ยงการค้ำประกัน การให้ยืมเงิน หรือการลงทุนที่เสี่ยงสูง หากสามารถชะลอเรื่องใหญ่ ๆ ได้ก็ควรชะลอไว้ก่อน การดูแลสุขภาพถือเป็นหัวใจของการแก้ปีชง เพราะหลายเคราะห์เริ่มจากร่างกายที่อ่อนแอ เมื่อร่างกายอ่อนใจก็อ่อนตาม ปีชงควรพักผ่อนให้เพียงพอ ไม่หักโหม ไม่ทำงานหนักเกินไป ควรตรวจสุขภาพประจำปี และใส่ใจสัญญาณเตือนของร่างกาย อาการเล็กน้อยไม่ควรมองข้าม เพราะอาจลุกลามได้ การแก้ปีชงอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลในระยะยาวคือ การปรับทัศนคติและความคิด คนที่อยู่ในปีชงหากมัวแต่กลัว คิดลบหรือกังวลเกินไป จะยิ่งดึงพลังลบเข้าหาตัวเอง การยอมรับว่าปีนี้คือปีแห่งบทเรียน แล้วตั้งใจใช้ชีวิตอย่างมีสติ จะช่วยให้ผ่านช่วงนี้ไปได้อย่างเข้มแข็ง การพูดดี คิดดี และหลีกเลี่ยงคำพูดแรงๆ ก็ช่วยลดแรงปะทะของดวงได้เช่นกัน การจัดบ้านและสภาพแวดล้อมก็มีผลต่อการแก้ปีชง บ้านที่รก อับ ทึบ จะสะสมพลังลบ ทำให้ดวงหนักขึ้น ควรจัดบ้านให้สะอาด โปร่ง โล่ง เปิดรับแสงสว่าง และกำจัดของที่ไม่ใช้แล้วออกไป เพื่อเปิดทางให้พลังดีไหลเวียนเข้ามา การวางของมงคล หรือสัญลักษณ์คุ้มครองดวงชะตาในบ้านหรือที่ทำงาน ก็ช่วยเสริมความมั่นใจและพลังใจได้ การสวดมนต์และทำสมาธิเป็นวิธีแก้ปีชงที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง การสวดมนต์ช่วยปรับคลื่นพลังของจิตใจให้สงบ ลดความฟุ้งซ่าน และเสริมพลังบวกให้ชีวิต บทสวดที่นิยมเช่น บทแผ่เมตตา บทอุทิศบุญ หรือบทป้องกันภัย จะช่วยให้จิตใจมั่นคง และรับมือกับปัญหาได้ดีขึ้น อีกหนึ่งวิธีสำคัญคือ การรู้จักยอมและปล่อย ปีชงไม่ใช่ปีที่ควรเอาชนะทุกเรื่อง บางสถานการณ์การถอยหนึ่งก้าวจะช่วยหลีกเลี่ยงปัญหาใหญ่ได้ การไม่ยึดติด ไม่ดื้อดึง และไม่ฝืนดวง จะทำให้ชีวิตเบาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สุดท้ายการแก้ปีชงที่ดีที่สุดคือ การใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ และไม่เบียดเบียนผู้อื่น เพราะกรรมดีที่เราสร้างในวันนี้จะเป็นเกราะคุ้มครองดวงชะตาในวันข้างหน้า ปีชงอาจเป็นปีที่เหนื่อย แต่หากผ่านไปได้ด้วยความเข้าใจและสติ ปีต่อไปชีวิตจะมั่นคง แข็งแรง และเติบโตมากกว่าที่เคย ปีชงจึงไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว หากรู้จักแก้ รู้จักรับมือ และรู้จักใช้มันเป็นบทเรียน ขอเพียงไม่ประมาท ไม่สิ้นหวัง และไม่หยุดพัฒนาตัวเอง ดวงชะตาจะค่อยๆ คลี่คลาย และชีวิตจะเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคงในที่สุด